อีก 5 ปี ครัวเรือนไทยที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาท ก็ยังไม่หลุดกับดักตรงที่ว่ารายได้ไม่ฟื้นไม่พอไม่แซง รายจ่ายหรือว่าหนี้ที่ต้องแก้ให้ตรงจุดกันครับ ท่านผู้ชมครับศูนย์วิจัยของ SCB EIC นะครับเป็นศูนย์วิจัยเศรษฐกิจในเครือของธนาคารพาณิชย์หรือว่า SCB เนี่ยนะครับได้พูดถึงเรื่องของภาวะหนี้ของครัวเรือนไทยใน 5 ปีข้างหน้าโดยเฉพาะในกลุ่มที่เปราะบางและกลุ่มที่อ่อนไหวอย่างมากๆกับเรื่องของรายจ่ายและภาระหนี้ซึ่งก็หมายถึงครอบครัวที่มี รายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทว่ามันยังอยู่ในภาวะอะไรกันแน่นะครับ SCB EIC นี่บอกเลยนะครับว่า 5 ปีข้างหน้านะ จะมี1ใน 3 หรือตีซะว่า 33% ของครัวเรือนไทยเนี่ยยังไม่หลุดกับดัก ที่เรียกกันว่ารายได้ไม่พอรายจ่าย รายได้ไม่พอรายจ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือนมีทั้งหมด 3 ล้านครัวเรือนจากปัจจุบันที่เรามีประมาณ 24-25 ล้านครัวเรือนนะครับทำไมจึงกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลขึ้นมานะฮะโดยเฉพาะครอบครัวที่มีรายได้เพียงแค่ 30,000 บาทต่ำลงมาเนี่ยนะครับจะคงอยู่ในกับดักหรือว่าหลุมที่เรียกว่าเป็นหลุมรายได้ไม่สามารถแซงราย หลุมรายได้ ไม่สูงพอที่จะสามารถชำระหนี้กลับคืนไปได้นะครับทีนี้ SCB EIC เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคือตอนนี้ลูกหนี้ที่เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการจ่ายหนี้ชั่วคราวเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถกลับมาได้เป็นปกติ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนี่นะครับความช่วยเหลือที่จะสามารถทำให้แก้หนี้ควรจะต้องทำให้ถูกจุดแล้วก็ตรงเป้าไม่ใช่แบบเฉียดไปเฉียดมาหรือว่ามาตรการมันไม่ใช่สักทีหนึ่งเนี่ยนะครับเขาสรุปออกมา 4 ให้ ถ้าทำแบบนี้มันน่าจะแก้หนี้ได้โดยเฉพาะครอบครัวต่างๆนะครับให้แรกก็เรียกว่าให้เข้าถึงให้ที่2เรียกว่าให้เริ่มฟื้นให้ที่3คือให้ฟื้นต่อและให้ที่4คือให้มั่นคงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไอ้ให้นี่คืออะไรกันนะฮะเขาบอกว่ากลุ่มที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยเนี่ย ควรจะให้ความช่วยเหลือเนี่ยไปเข้าถึงเขานะครับให้เข้าถึงก็คือพวกไหนรู้ไหมฮะ หนี้นอกระบบ คือการแก้หนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาเน้นในระบบเป็นหลักเพราะว่ามีหน่วยงานที่กำกับดูแลมีความรับผิดชอบมีสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องมีหน่วยงานการเช่น สมาคมธนาคารไทยมีธนาคารแห่งประเทศไทยที่กำกับดูแลบรรดาธนาคารพาณิชย์ซึ่งพวกนี้อยู่ในระบบถูกไหมครับแต่ที่นี่อยู่นอกระบบมันก็ไม่ใช่ขอบเขตที่เขาตอนนี้จะเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าก็ไม่อยู่ในอำนาจหรือว่าบทบาทตลอดจน กฎหมายที่รองรับถูกไหมครับทีนี้กลุ่มที่อยู่นอกระบบนี่แหละคือพวกที่ทำยังไงถ้าจะแก้หนี้ได้ก็ต้องให้เข้าถึงถูกไหมฮะก็คือต้องดึงลูกหนี้นอกระบบเนี่ยเข้ามาสู่นะฮะในระบบให้ได้ ทีนี้พอเข้ามาสู่ในระบบเนี่ยเรามันก็จะมีการประเมินได้ชัดเจนยิ่งขึ้นช่วยเหลือได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นแล้วเข้าถึงกลุ่มให้ชัดเจนยิ่งขึ้นให้กันเลยครับตั้งแต่ความรู้ประสบการณ์การจัดการค่าใช้จ่ายในครอบครัวอะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้มาถึงกลุ่มที่2ก็เรียกว่าให้เริ่มฟื้นกลุ่มนี้ก็บอกว่ากลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าไม่ฟื้นเลย คือได้รับความช่วยเหลือแล้วกลุ่มนี้ก็อยู่ในระบบแต่ช่วยไปแล้วยังไงก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับนะฮะเขาบอกว่าพวกนี้ต้องเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ระยะยาวแล้วนะฮะเพื่ออะไรทราบไหมฮะคือถ้าปรับสั้นๆกลางๆแล้วยังไม่ฟื้นเนี่ยต้องว่ากันระยะยาวแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพิ่มรายได้จากช่องทางและโอกาสใหม่ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบรรดาสถาบันการเงินต้องให้ความรู้ในทางที่ปรึกษาทางการเงินให้กับกลุ่มพวกนี้เชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะครับกลุ่มต่อมานะฮะให้ฟื้นต่อความหมายคืออะไรทราบไหมกลุ่มนี้คือได้รับความช่วยเหลือนะ และเริ่มมีแนวโน้มจะฟื้นตัวได้อ้าวแสดงว่าเริ่มยืนด้วยตัวเองได้แสดงว่ารายได้ของตัวเองเริ่มแซงรายจ่ายนะครับกลุ่มนี้ก็บอกว่าอย่างนี้ฮะ ในเมื่อมันมีโอกาสเริ่มฟื้นและเริ่มฟื้นได้เนี่ยนะครับต้องสนับสนุนสินเชื่อให้ฟื้นตัวในรูปแบบเอาดอกเบี้ยต่ำๆเข้าไว้หรือว่าอาจจะเป็นซอฟท์โลนก็ได้นะครับแล้วก็แน่นอนครับมาด้วยเรื่องของวินัยความรู้ประสบการณ์เรื่องการออมการเงินก็ว่ากันไปกลุ่มสุดท้ายนี้ก็บอกว่าต้องให้มั่นคงนะฮะกลุ่มนี้คืออะไรฮะคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาสามารถจะจ่ายหนี้ได้ทั้งที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยนะครับงั้นตรงนี้ในเมื่อสามารถจะจ่ายหนี้ได้แต่อะไรมันก็ไม่แน่ จากกลุ่มที่ยังมีความสุขจ่ายได้จ่ายหนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ one day หรือ someone อาจจะกลายเป็นว่า จ่ายไม่ได้ขึ้นมาก็ยุ่งเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ให้มั่นคงก็คือเป็นไงฮะต้องหามาตรการรองรับอย่าให้เขาเกิดความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้หรือว่าเบี้ยวหนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องนี้เองก็จะกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้แก้ไขเรื่องของสถานะหนี้กันได้นะครับแต่ตรงนี้เองนี่นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราพอจะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือนลงมา ถือว่าเป็นฐานที่น่ากังวลจริงๆครับ เราไม่รู้จำนวนครัวเรือนที่ถูกต้องชัดเจนมีกี่ครัวเรือน และในครัวเรือนนั้นมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดกี่คนรวมแล้วเป็นจำนวนคนทั้งหมดกี่คนที่อยู่ในกลุ่มล่างสุดตรงนี้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าหลุมรายได้ไม่ฟื้นไม่พอแซงรายจ่ายไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องน่าห่วงนะครับเพราะว่าถ้าต่ำ 30,000 ท่านผู้ชมก็คงจะรู้ใช่ไหมฮะมันก็จะสะเทือนไปถึงหลายๆอย่าง เอาแค่เฉพาะค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยยังชักหน้าไม่ถึงหลังหรือชักเดือนไม่ชนหรือว่าชักเดือนไม่ข้ามเดือนกันนะฮะดังนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่ากังวลกันนะครับในที่สุดก็ต้องเอากำลังใจช่วยกันนะครับว่าจะแก้กันได้มากน้อยแค่ไหนกันอย่างไรนะครับ